วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ เจ็ดสิบเก้า และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ในหัวข้อ การขยายจิตให้กว้างและให้อภัยความผิดพลาดของผู้อื่น คือความรักเมตตาของตนเอง คติธรรม หนึ่ง การขยายจิตให้กว้างและให้อภัยความผิดพลาดของผู้อื่น คือความรักเมตตาของตนเอง การปล่อยวางอดีตและบรรเทาความเสียใจของวันวาน คือการปฏิบัติดีต่อตนเอง สอง สามารถปฏิบัติดีต่อคนที่ไม่ชอบได้ ไม่ใช่การเสแสร้ง นี่แสดงว่าขนาดความจุของจิตภายในกว้างใหญ่ จนสามารถรองรับสิ่งที่ไม่ชอบเหล่านี้ได้แล้ว สาม ชีวิตต้องรู้จักพลิกแพลง เมื่อต้องการเวลารอคอย จงยืนหยัดสงบจิตใจ เมื่อจำเป็นต้องช่วงชิง จงก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อ การละทิ้งอย่างชาญฉลาด ดีกว่าการยึดติดอย่างหลับหูหลับตา การหยุดความสูญเสียได้ทันกาล คือสติปัญญาแห่งความกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ สี่ ทุกครั้งที่ปลดภาระลง เบื้องหลังมีการให้อภัยสิ่งใดบ้าง ผู้ที่จิตภายในเข้มแข็ง จะเลือกสรรการขอโทษ ส่วนผู้ที่จิตภายในเข้มแข็งยิ่งกว่า จะเลือกสรรการให้อภัย ห้า เมื่อเกลียดชังใคร จะเป็นการผูกตนเองไว้กับเขา ความเครียดแค้นอาจมิได้ทำร้ายอีกฝ่ายเสมอไป แต่กลับจะเป็นการเพิ่มโซ่ตรวนให้แก่ตนเองไว้กับกฎแห่งกรรมอีกเส้นหนึ่งแน่นอน หก สังคมไม่ยุติธรรมไม่ต้องพร่ำบ่น ต้องทำตนให้ดีก่อน หากเรายังทำตนไม่ดี เราเองย่อมไม่สงบก่อน บางครั้งความกระตือรือร้นและความซื่อสัตย์จริงใจอาจถูกทำร้าย แต่เรายังคงต้องมีความกระตือรือร้นและความซื่อสัตย์จริงใจ บางครั้งสุภาพชนที่มีคุณธรรมอาจต้องทำตัวลำบาก แต่ก็ยังคงต้องเป็นสุภาพชนที่มีคุณธรรม เราเป็นผู้สร้างกฎแห่งกรรม และรับภัยกับโชคด้วยตนเอง เจ็ด เมื่อเปิดใจตนเองให้กว้าง และยอมรับการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริงแล้ว ความกลัดกลุ้มกว่าครึ่งจะสลายหายไป จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด